สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ เจ็ด นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเอ็ด จริงๆเป็นเหตุการณ์ที่พูดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่บทที่ หก ในบทที่ ห้า ด้วย นะครับ เกี่ยวข้องกับที่โมเสสได้พูดถึงบัญญัติที่พระเจ้าทำและประทานให้กับอิสราเอล แล้วก็บอกพวกเขาว่าบัญญัติที่สามารถสรุปออกมาเป็นมหาบัญญัตินั่นก็คือเรื่องของความรักพระเจ้า แล้วกำชับพวกเขานั้นทำไมครับ ให้เขาเองระวังเมื่อ นะครับ เข้าไปในแผ่นดิน เขาควรจะต้องห้ามเขาอย่างไรบ้าง วันนี้เนี่ยเป็น หัวข้อที่ผมจะตั้งนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนั่นคือพระเจ้าอิสราเอลและแผ่นดินแห่งพันธสัญญาจะมีทั้งหมด สามส่วนด้วยกัน นะครับ คือพระเจ้าพระองค์เอง อิสราเอล นะครับ แล้วก็แผ่นดินเนี่ยที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้กับเขา ให้เรามา ดูข้อคิดทั้งหมด สาม ข้อคิด ข้อคิดประการที่หนึ่งคือพระเจ้าพระยาเวห์นะครับ ทรงสัญญา ที่จะประทานแผ่นดินให้กับเขา หรือชัยชนะนะครับ จะพูดได้อยู่ในข้อที่สอง เราเห็นว่ามีพูดถึงเจ็ดชนชาติ นะ แล้วพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงมอบ เห็นไหมครับ ทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงพวกเขายังไม่เข้าไปยึดครอง นะครับ แต่ว่าพระเจ้าบอกไว้แล้วเขาเองทำไมครับ พระเจ้าบอกว่าจะมอบให้กับเขา แผ่นดินนี้และรวมทั้งชนชาตินี้นะครับ พระเจ้าจะมอบไว้ในมือหรือจะพูดถึงชัยชนะนั่นเอง อันนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญา ไว้ นะครับ ว่าหน้าที่ต่อไป ของพวกเขาคือเขาจะต้อง เข้าไป และทำสงครามแล้วก็ยึดครอง นะครับ อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า พระองค์ไม่ได้มาเสกให้กับเรา เราเองจะต้อง ทำหน้าที่ส่วนของเรา ในการที่จะเดินก้าวข้ามแม่น้ำนั้นไป และออกไปเพื่อที่จะรบทำสงคราม แม้ว่าพระเจ้าจะให้กับพวกเรา แล้วนะก็เช่นเดียวแล้วก็ตาม ประการที่สอง พระยาเวห์ทรงบัญชา อันนี้พระเจ้าบัญชาให้พวกเขาทำอะไร เมื่อเขาเข้าไปในแผ่นดินนั้น จริงๆเมื่อวานนี้พระเจ้าพูดถึงว่าพระองค์ห้ามเราห้ามพวกเขาทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับ พูดย้ำอีก และลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ แต่ทรงเพิ่มเติมขึ้นใน สองจุดหนึ่ง พอให้ทำลายพวกเขาทั้งเจ็ดชนชาตินี้ เราจะเห็นว่าบอกพระคัมภีร์ยังพูดบอกว่าไม่มีความเมตตา เราจะเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีความรักและเมตตา แต่ทำไม บอกให้อิสราเอลทำไมครับ ทำลายชนชาติทั้งเจ็ดชนชาตินี้ ทั้งฆ่าทั้งเด็กเล็ก แดงทุกคน บางครั้งเราเพียงแต่อ่าน เพียงแค่นี้เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่แท้ที่จริงพระเจ้านั้นเนี่ยกำลังบอกความจริงให้กับพวกเรา ได้ เข้าใจว่าพระเจ้าใช้อิสราเอล ในการที่จะเป็นเครื่องมือในการพิพากษาโทษคนชาวคานาอันหลังจาก พระเจ้าอดทนอดกลั้นต่อความบาปที่ชาวคานาอันได้ทำมาเป็นเวลาถึง สี่ร้อย ปีหรือกว่า สี่ร้อย ปี ช่วงที่ย้ายอิสราเอลมาอยู่ในประเทศอียิปต์ ว่าพระเจ้านี้นะครับ เวลาพระองค์จะทรงลงโทษใครแล้วพระองค์อดทนแล้วอดทนอีกพระองค์ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก นะครับ พระองค์ไม่เพียงแต่ปฏิบัติต่อชนชาติ ทั้งเจ็ดชาตินี้ของคนชาวคานาอัน แต่ว่าพระองค์ก็ทรงจะทำลายและพิโรธลงโทษอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันถ้าเขาเองประพฤติตัวเหมือนอย่างทำไมครับ เหมือนอย่างคนชาวคานาอัน ดังปรากฏอยู่ในข้อที่สี่ บอกว่า ถ้า นะ บุตรชายของท่านหันไปติดตาม ปฏิบัติพระอื่นพระยาเวห์ก็จะทรงพระพิโรธและทำลายท่านอย่างรวดเร็ว ทำไมต้องทำลาย นะครับไม่มีการรอ ให้ probation ถึงสี่ร้อยปีเหมือนอย่าง ชาวคานาอันแต่อิสราเอลถ้าทำเขาจะถูกทำลายอย่าง ทันที อันนี้ฝากคำถามนี้ไว้กับพวกเรา นะครับที่จะหาคำตอบนะครับ ประการที่ สองจุดสอง ก็อย่าทำพันธสัญญากับเขา คำว่าพันธสัญญาหมายถึงว่าเป็นมิตรบอกว่าจะเป็นเพื่อนบ้านกัน นะครับปองดองกัน นะ ไม่ เออคือคือพระเจ้าอยากไม่อยากให้เขามีการผูกพัน เกี่ยวดองกันและเกี่ยวข้องกับใน สองจุดสาม ด้วยคือผูกพันเขาในโดยผ่านการแต่งงาน เพราะว่าบอกเหตุผลด้วยว่าการแต่งงานนั้นถ้ายกลูกสาวลูกชายผูกพันกันแล้วจะส่งผลทำให้ นะครับอิสราเอลอาจจะต้องหลงตามพระนะก็ของคนชาวคานาอัน นัยยะบอกให้พวกเราได้เห็นในที่นี้ว่าการที่ลูกหรือหลานของเรา จะหลงทางจากทางของพระเจ้าไปง่าย นะ ในหนทางหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือการผ่านทางการแต่งงาน นะครับโดยเฉพาะการแต่งงานกับคนที่ไม่มีพระเจ้า ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะการแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเป็นหนทางช่องทางหนึ่ง ที่นะครับ สำคัญหรือง่ายที่จะชักจูงทำให้ทำไมครับเราต้องหลงจากทางของพระเจ้าไป และ สองจุดสี่ ครับจงทำลายพระ นะครับและรูปเคารพ ก็อันนั้นก็เพื่อจุดประสงค์ นะครับเพื่อ ชนชาติอิสราเอลเองเพราะเพื่อที่เขาเองจะไม่ทำไมครับ ไม่ไปติดตามพระเหล่านั้นทั้งหมดเหล่านี้ที่พระเจ้าบอกให้เขาทำทำลายคนชาวคานาอัน อย่าทำพันธสัญญากับคนคานาอันอย่าผูกพันโดยการแต่งงานให้ทำลายรูปเคารพทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทำอยู่บนพื้นฐานของความรักความห่วงใย ความหึงหวงที่พระองค์ทรงมีต่อ ชนชาติของพระองค์ทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้นะครับพระเจ้ารักเรา ประการที่สามครับพระยาเวห์ทรงให้อิสราเอลนะครับรู้จักนะโดยที่พระคัมภีร์ใช้คำว่านะครับ เราสังเกตนั้นเหตุฉะนั้นในข้อที่เก้าจงทราบเถิด ครับพระเจ้าต้องการที่จะให้อิสราเอลทราบ รู้จัก รู้จักหรือทราบเรื่องอะไรครับมีทั้งหมดสาม เรื่องด้วยกันที่พระเจ้าต้องการให้เราทราบ เรื่องที่หนึ่งก็คือพระองค์ทรงรักและเลือกสรรอิสราเอล ปรากฏนะครับอยู่ในข้อที่หกถึงข้อที่เอ่อ เอ่อสิบเอ็ด นะครับ รู้ว่าพวกเขาเป็นอะไรเป็นชนชาติบริสุทธิ์ ในภาพสองภาพเราเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกไว้เราต้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ ที่บริสุทธิ์หรือคำว่าบริสุทธิ์คือการแยก ออก เป็นชนชาติที่ถูกแยกไว้สำหรับพระเจ้าเฉพาะ ชนชาติของพระองค์ พระองค์ที่พูดพูดถึงเรื่องการไถ่ซื้อไว้และเป็นของที่มีล้ำของล้ำค่าพระเจ้ามองเรา นะครับอยู่บนพื้นฐานที่เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อเราที่จะเลือกเรา สังเกตดูสิ่งที่พวกอิสราเอลได้รับไม่ใช่เพราะคุณงามความดีของอิสราเอล เพราะพระคัมภีร์พูดบอกไม่ใช่เพราะเขาเองเป็นชนชาติที่มีจำนวนมากกว่าหรือมีชนชาติที่ทำไมครับที่ใหญ่กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับชาติอื่นแต่เพราะพระเจ้ารักเขา พระเจ้าเลือกเขาพระเจ้าเลือกเรา ทุกคนหรือประทานความรอดให้กับพวกเรา ไม่ใช่เพราะความดีของเราเราต้องตระหนักและจดจำไว้ในสมองของพวกเราเสมอ ว่าเรารอดไม่ใช่เพราะคุณงามความดี หรือสิ่งที่เราสมควรที่จะได้รับแต่ทั้งหมดนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าทั้งสิ้น แล้วใน สามจุดสอง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าคำนี้ใช้บ่อย ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของพวกเขาพระองค์เป็นพระเจ้าของเราและ สามจุดสาม ครับ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ สัตย์ซื่ออย่างไรพระองค์สัตย์ซื่อที่จะรัก นะต่อผู้ที่รักและรักษาพระบัญญัติของพระองค์ อวยพรเขาพันชั่วอายุคนและพระองค์ทรงทำไมครับสัตย์ซื่อที่จะ ตอบสนองต่อผู้ที่เกลียดชังพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับเป็นข้อคิดที่ดี ที่เราเองและเป็นเหตุผลเพียงพอที่เราเองทำไม ควรที่จะประพฤติปฏิบัติตามบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระยาเวห์ซึ่ง นะครับเราจะพูดในวันพรุ่งนี้ต่อจาก นะครับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ว่าการประพฤติตามบัญญัติกฎเกณฑ์กฎหมายนั้นเราจะได้รับพระพรอะไรบ้าง